ครับสวัสดีนักเรียนนะครับ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพามาดูตัวอย่างข้อสอบ O-NET วิชาคณิตศาสตร์ป .6 ของปีที่แล้วนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เรากำลังเรียนอยู่นะครับ นั่นก็คือเรื่องของแผนภูมิวงกลมนะครับ ในส่วนของปีที่แล้วนะครับ วิชาคณิตศาสตร์ของเราเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับแผนภูมิวงกลมจะอยู่ในข้อที่ 20 นะครับ ข้อสอบก็จะมีลักษณะนี้ครับเขาบอกว่า แผนภูมิรูปวงกลม แสดงรายได้จากการขายข้าวของบริษัทแห่งหนึ่ง ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายน พศ 2562 นะครับ ซึ่งเขาก็จะแสดงข้อมูลออกมาในรูปของแผนภูมิวงกลม ดังนี้นะครับ เขาบอกว่าข้อมูลที่เรารู้ตอนนี้นะครับก็คือยอดขายของเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ยอดขายของเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเขาบอกว่าคิดเป็น 40% นะ และสิ่งที่รู้อีกก็คือเมษายนคิดเป็น 20%พฤษภาคมนะพฤษภาคม 18%สุดท้ายก็คือมิถุนายนเป็น 6%ในส่วนอีก 2 เดือนที่เหลือที่เรายังไม่ทราบนั่นก็คือเดือนมกราคมและก็เดือนมีนานะฮะมกราแล้วก็เดือนมีนาคมที่เรายังไม่ทราบนะครับ คราวนี้เรามาดูเงื่อนไขของโจทย์เขาว่ายังไงเขาบอกว่า ถ้าบริษัทแห่งนี้มีรายได้จากการขายข้าวตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายนรวมกันทั้งหมดเนี่ยคิดเป็น 1,500 ล้านบาทนะครับ โดยในเดือนมกราคมและเดือนมีนาคม มีรายได้จากการขายข้าวเท่ากันนะตรงนี้เน้นเลยนะครับเขาบอกว่ามกราและก็มีนาคมมียอดขายเท่ากันนะขายข้าวได้เท่ากัน แล้วสิ่งที่โจทย์ถามว่า แล้วบริษัทแห่งนี้มีรายได้จากการขายข้าว รายได้จากการขายข้าวในเดือนมกราคมอยู่กี่ล้านบาท คราวนี้นักเรียนต้องไปดูก่อนว่า เดือนมกราคมเนี่ยเขาขายมีรายได้จากการขายข้าวเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะคราวนี้ที่เราเรียนผ่านมานะเขาบอกว่าถ้าเราเขียนในรูปของเปอร์เซ็นต์เนี่ยในแผนภูมิวงกลมผลรวมของเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะต้องมีค่าเท่ากับ 100% เสมอนะฮะเพราะนั้นตอนนี้ที่เราทราบเดือนกุมภาพันธ์ เมษายน พฤษภาคม และก็มิถุนายน โดยในเดือนกุมภาพันธ์เขาขายไปกี่เปอร์เซ็นต์ 40% ต่อไปก็คือเมษายนขายได้ 20% นะพฤษภาคมขายไปอีก 18% นะสุดท้ายก็คือมิถุนายนนะขายได้ไป 6% คราวนี้ลองรวมกันนะ40บวก20เป็น60นะ60บวกกับอีก18เป็น 78% 78% บวกอีก 6% กลายเป็น 84% นะรวม 84% นะตอนนี้รู้ 84% ฉะนั้นถ้ามันจะถึง100เพราะว่ารวมกันจะต้องได้100ตอนนี้มี84ขาดอีกเท่าไหร่จะถึง100ลูก ขาดอีก 16% นะ มันจะขาดอยู่ 16% ถึงจะถึง 100% ฉะนั้น 16% เนี่ยมันคือ ยอดขายของเดือนมกราคมและเดือนมีนาคมรวมกันนะเพราะว่าเรายังไม่ทราบว่าเดือนมกราคมกับมีนาคมเนี่ยมันขายได้เท่าไหร่นะ ฉะนั้นขาด อีก 16% ขาด 16% นะจะถึง100ฉะนั้นนักเรียนเดือนมกราคม นะขอแบ่งก่อนแป๊บหนึ่ง มกราคม และ มีนาคม ขายได้เท่าไหร่ มี รายได้ รวมกัน กี่เปอร์เซ็นต์ 16% แต่คราวนี้อย่าลืมว่าโจทย์เขาบอกว่าเดือนมกราคม และเดือนมีนาคมมันมียอดขายที่เท่ากัน เพราะนั้น 16% ตัวนี้ จะนำไปหารด้วย2นะแบ่งครึ่งกันก็คือการหารด้วย2นะ ก็จะตกเป็นยอดขายในเดือนมกราคมและก็มีนาคมเอา16หารด้วย2 16หาร2 16หารด้วย2จะมีค่าเท่ากับ 8% จริงไหม เพราะว่าเดือนมกราคมและเดือนมีนาคมของเราเนี่ย ขายได้เท่ากัน ฉะนั้นเราก็จับ 16% เนี่ยหาร2ก็จะตกเดือนละ 8% ดังนั้น มกราคมได้ 8% มีนาก็ต้องได้ 8% โอเคคราวนี้ได้แล้วรู้ทุกอย่างแล้วว่า มกราคมเนี่ยขายได้ 8% มีนาก็ 8% นะ คราวนี้ทราบข้อมูลครบแล้ว คราวนี้ไปดูสิ่งที่โจทย์ถาม โจทย์ถามว่า มีรายได้จากการขายข้าวในเดือนมกราคมอยู่กี่ล้านบาท ถามเดือนอะไรลูก เดือนมกราคม มาดูเดือนมกราคม ขอเปลี่ยนสีปากกาเป็นสีน้ำเงิน นะ มกราคม ได้กี่เปอร์เซ็นต์ลูก ได้ 8% และ 8% คิดเป็นเงินกี่บาท นักเรียนก็ไปดูซิว่า 8% เนี่ย คิดจากทั้งหมดเท่าไหร่นะ ทั้งหมดคือ 1,500 ล้านบาท ฉะนั้น 8% จะเท่ากับเท่าไหร่นะ เราก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์นะ ข้อนี้ 100% จะเท่ากับ 1,500 ล้านบาท เขาเขียน 1,500 ล้าน เสร็จแล้ว 8% เนี่ย จะเท่ากับเท่าไหร่ นะฮะ พูดง่ายก็คือเขาถามหาว่า 8% ของ 1,500 เนี่ย มันเท่ากับเท่าไหร่ นะฮะ คราวนี้ 8% นักเรียนก็เอามาเขียนเป็นเศษส่วนนะ 8% ก็คือ 8 ส่วน 100 ของคือการคูณกับ 1,500 คราวนี้ตัดทอน 0 ตัด 0 0 ตัด 0 จะเหลืออยู่ที่ เท่าไหร่ลูก 8 คูณ 15 คราวนี้ 8 คูณ 15 เท่ากับเท่าไหร่ 8 คูณ 5 ได้ 40 ใส่ 0 ทด 4 8 ไปคูณ 1 ได้ 8 รวมกับ 4 เป็น 12 ฉะนั้นตอบเท่าไหร่ ตอบ 120 ตอบ 120 หน่วยเป็นเท่าไหร่ หน่วยเป็นล้านบาท ฉะนั้นเวลาตอบนักเรียนจะตอบยังไง ตอบบริษัทแห่งนี้ มีรายได้ จากการขายข้าว ในเดือน มกราคม เท่าไหร่ลูก 120 ล้านบาท แค่นี้จบแล้วนะ 120 ล้านบาท หน่วยเป็นล้านบาท 120 ล้านบาท นะ โอเค ก็จะตอบประมาณนี้นะฮะ เป็นอันจบนะฮะในส่วนของตัวอย่างข้อสอบโอเน็ตนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้ ก็จะจบเนื้อหานะครับ ตัวอย่างข้อสอบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ